เอาโน้ตก็ทำดิ
อ่ะแล้วทำไงแล้วพี่ไม่รู้
หนูก็อยู่ไปดิ
และ
เร็วๆปวดท้องแล้ว
แล้วมันไม่เปื้อนใช่ไหม
ไม่เปื้อนหรอก
ตัวเองก็อยากเหมือนกันละน่ะใช่ไหมล่ะ
ก็มีบ้างก็มีบ้าง
อันนี้ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมโนต แอ๊คสะเด็ด Channel อีกแล้วนะครับทุกคนอยู่บ้านนะฮะฝนตกโปรยปลายมาเลยทีเดียวเชียวนะครับผมทุกคนมันว่างอ่ะแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรฮะมาทำคลิปแกล้งให้บีดีกว่าทุกคนเท้าความก่อนนะว่าเมื่อวานนี้นะครับบีนะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรโรคโรคผู้หญิงอะวันแดงเดือดนะทุกคนมาแบบกระหน่ำ summer sale อะบีบอกว่าไม่ได้เป็นมาเกือบสองเดือนแล้วเพิ่งเป็นนอนปวดท้องตั้งแต่เมื่อวานครับวันนี้ชวนไปกินอะไรก็ไม่ไปนะครับนอนอยู่แต่ในที่นอนนะอยากอยู่บ้านว่าซานวันนี้แหละทุกคนผมจะมาแกล้งบีเว้ยแผนที่ผมคิดไว้ก็คือแกล้งขอมีอะไรด้วยตอนเป็นเมนส์ทุกคนอยากรู้นะว่าจะแกล้งยังไงหรืออยากรู้ว่าบีมันจะพูดยังไงไปดูคลิปครับผมถ้ามันไม่ยอมผมจะโกรธมันนี่นี่เลยนี่แหละนี่แหละประเด็นน่ะดูนี่ถ้าผมโกรธแล้วมันจะเป็นยังไงอะไปดูคลิปกับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนไป อยู่ในห้องน้ำไม่รู้ทำอะไรไปตั้งกล้องกันก่อนไปเริ่มแปดทุกคน
จริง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  จริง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  จริงจริง
ทำอะไรคะ
ดูหมาดิ
หมาที่ไหนแมว
ดูตัวมันดิ
ไปเล่นไปเล่นก่อนไปลูกไปเออไปเล่นก่อนไปอาการเป็นไง
ปวดท้อง
เป็นได้กี่วันแล้ว
สองวัน
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ปวดท้อง
ไม่ได้เป็นนานขนาดไหนละ
เกือบสองเดือน
ทำไมมันเลือดนานขนาดนั้นนะกินเหล้าเยอะไง
อาจจะคาดเคลื่อน
แล้วถ้าถ้าพี่จะถามว่าเป็นเมนแล้วมันมีอะไรด้วยได้ไหม
หาพูด
ได้ปะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
สกปรก
อ้าวแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าหนูเป็นแบบทีนึงอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วพี่จะทำไง
เวอร์ถ้าเป็นขนาดนั้นไปหาหมอค่ะ
แล้วมันเต็มที่เป็นเป็นนานขนาดไหน้
โอ ยสามสี่วันห้าวันเท่านั้นแหละ
โอ้ไม่เอาว่ามันนานไป
โน้ต
ทำไม
อย่ามาชีโบชีเบนะตั้งนานก็ไม่เอาจะมาวันที่เป็นเมน
มันนานไปอะกว่าบีจะหายอะ
เออหาพูดเป็นสามสี่วันนู่นอีกยี่สิบห้าวันยี่สิบสองยี่สิบกว่าวันมึงทำอะไรอยู่เออมึงบ้าปะเนี่ยอีบ้า
เป็น ก็ก็มันอยากได้วันเนี้ย
มึงไปหาหมอค่ะ
ทำไม
มึงก็ไปหาหมอเนาะ
ทำไม
ยี่สิบกว่าวันยี่สิบห้าวันไม่เอาจะเอาวันห้าวันที่เป็นเมน
ไม่เกี่ยวปะ
มึงเป็นโรคค่ะ
มันจะต้องแบบเออคือมันต้องการวันไหนมันก็ต้องได้วันนั้นดิ
ไม่ได้ค่ะวันนี้ไม่ได้
บี
วันนี้ไม่ได้เป็นเมนมันสกปรก
ขอ
ไม่ได้เพิ่งเป็นปวดท้องมาาก
ทำไมปกติบีไม่เคยปฏิเสธเลยนะ
โน้ตปวดท้องมากเพิ่งเป็นสองวัน
ปกติบีไม่เคยจะบอกว่าไม่ได้ทำไม
ปวดท้อง
ทำไมถึงไม่อยากให้
มันสกปรกแล้วปวดท้องด้วย
ไม่ไม่ใช่หรอกมันคือข้ออ้างมีใครมีคนอื่นหรือเปล่า
โน้ต
ทำไม
หาพูดไปเรื่อยนะ
ปกติบีก็ไม่ไม่มีมาพูดหรอกไม่ได้ไม่ได้อะ
กูบอกว่าเป็นเมน
แล้วมันเป็นมันมันมีอะไรด้วยไม่ได้ไงล่ะ
ไม่ได้ขอห้าม
ใครเป็นเป็นคนห้าม
อ้าว
มันไม่มีใครขอห้ามหรอกบีบีไม่ยอมแล้วก็พูดมาตรงๆไม่ต้องมาแบบ
โน้ตอย่ามาทะเลาะนะจะด่าให้แต่จะด่าให้กระเจิดกระเจิงเลย
ไม่ได้ทะเลาะถามจริงๆก็พี่อยากได้วันนี้
บอกว่าปวดท้อง ไม่ได้จบ
ทำไมอ่ะ
ไปเอานมให้กินหน่อยดิ
ไม่มึงไปเอาเอง
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
แล้วคืออะไรทำไมไม่ได้ล่ะ
บอกว่าปวดท้องไง บอกว่ามันไม่ได้ เป็นอะไรไปเอานมให้หน่อย
ไม่ก็ ไม่ได้ก็ไม่คือไม่ได้ก็ไม่เอา
อยากกินนม
แค่นั้นเองก็ไม่ต้องคุยกันแค่นั้นเอง
อยากกินนมไปเอานมให้หน่อย
ทำไมมึงเป็นเมนแล้วมึงไม่มีขาหรือไง อ่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยุ่ง
ยังวันวันนะ
ไม่ไม่ เสียอารมณ์ไปแล้วไม่เอา
เร็ว
เสียอารมณ์แล้วไม่เอา
เร็ว ไปเอานมให้หน่อย
อืมไปเล่นเกมแล้ว
ไม่เอามาเอาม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 า
อะไรอีกอะ
มามากันละก็เป็นอย่างนี้
มึง จะเอายังไงแน่สรุปมีได้หรือไม่ได้
เออมา
เนี่ยแล้วที่ไม่ให้เพราะอะไร
ก็อย่ามางอนได้ไหม มัน
ที่ไม่ให้เพราะอะไร
มันปวดท้อง
มันเกี่ยวอะไรวะเป็นเมนมีอะไรกันไม่ได้เนี่ยบ้าปะเนี่ย
มีไม่ได้เขามาให้มีมันสกปรกนะ
ข้ออ้าง
เออมามาถ้างั้นมาเร็วๆได้ไปเอาผ้ามา
สรุปมีได้หรือไม่ได้ อ่ะแสดงว่าเมื่อกี้โกหกกู
ไปเอาผ้ามา
เอาผ้ามาทำอะไร
เอามาลองมันเลอะ
มาลองทำไม
เอามาลองเดี๋ยวมันเลอะเดี๋ยวเลือดมันเลอะที่นอน
ไม่เข้าใจเอาผ้ามาคืออะไรเอามาลองทำไม
เดี๋ยวเลือดมันไหลเลอะที่นอน
เอามาลองตรงไหน
ลองตรงนี้ก็ได้
ลองแล้วทำไงต่อ
แล้วหนูก็นอนทับผ้าไง
อ่ะแล้วแล้วพี่ต้องทำไง
อ้าวก็พี่จะเอาไม่ใช่เหรอ
อ่ะอ่ะหนูหนูเอาผ้ามาลองใช่ป่ะอ่ะแล้วหนูก็นอนทับผ้าแล้วพี่ต้องทำไงต่อ
ก็อยู่บนผ้าด้วยกัน
อ่ะแล้วมันจะเปื้อนไหม
ไม่เปื้อนมันแค่เอาผ้าใหญ่ๆหน่อยผ้าสีขนหนูสีน้ำตาล
อ่ะแล้วมันก็มันก็เปื้อนผ้าขนหนูดิ
อ้าวก็ไม่เป็นไรก็ดีกว่าเปื้อนที่นอนไหมล่ะ
เหรอ
เออ
สรุปได้ใช่ไหมเนี่ย
เออไปเอาผ้ามาเร็วๆงั้นมันจะได้นอนแล้วกินยานอน
สรุปได้
ก็อย่ามางอนได้ปะ
ไปเอาผ้ามาดิ
พี่ไปเอาผ้ามาดี
ผ้าผืนไหนแล้วพี่ไม่รู้
ผ้าในห้องน้ำนะ
สีอะไร
สีน้ำตาล
เอาได้ใช่ไหมเนี่ย
เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปเอาผ้า ให้ไปเอาผ้าไหมเนี่ย
ไปเอา เอาไปเอาผ้ามาก่อน อ่าทำไงอ่าทำดิ
เอาโน้ตก็ทำดิ
อ่าแล้วทำไงแล้วพี่ไม่รู้
หนูก็อย่างเงี้ย
และ
เร็วๆปวดท้องแล้ว
แล้วมันไม่เปื้อนใช่ไหม
ไม่เปื้อนหรอก อะไรของมึง มึงเป็นบ้าเหรอ
ทำไมมึงรู้วะ
ไม่มึงเป็นอะไร
อ้าวทำไมต้องเอาผ้ารองล่ะ
อ่ะแล้วไม่เอาผ้ารองก็เลยที่นอน มึงก็เคยทำมึงเป็นเหี้ยเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย
บีมึงทะลึ่งนะตอนเนี้ย
ใคร
มึงอะ
ทำไม อะไร
เอาผ้ามาลอง
หมายถึงอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
เอาผ้ามาลองตอนเป็นเมน ไม่พี่จะบอกพี่ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
มึงคือขยันเนาะ
เอาผ้ามาลองตอนเป็นเมนไง
มึงก็เคยไม่หาพูด
อายไหมถามจริง
มึงเป็นอะไรปะเนี่ย
อ้าวแล้วตอนแรกหนูไม่ยอมแล้วตอนนี้หนูยอมทำไม
แล้วมึงงอนทำไมก่อน อีบ้านี่
เดี๋ยว
อุ้ย
ถึงถึง ถึงถึงขั้นเดินไปเอาผ้ามาเองอะ ตัวเองก็อยากไปกันละน่ะใช่ไหมล่ะ
แล้ว ก็มีบ้างก็มีบ้าง
อันนี้
โน้ตไม่เอาแบบนี้ไปเอานมมาให้กูเลยไปมึงนี่มัน
เตรียมผ้าแล้วเตรียมผ้าแล้วทุกคน
อย่าอุ้ยโน้ตอายเขานะเนี่ย
เอาผ้ามาลอง นี่ครับคือสิ่งที่บีเตรียมมาบอกว่าเอาจะมาลองตูด ทะลึ่งที่หายเลยมึงนี่นะจริงๆเลยว่ะตอนแรกไม่ยอมเว้ยพักๆคุยไปคุยมาเห็นคนอื่นเขางอนไปเดินไปเอาผ้าคุณหนูมาลองอะ
โน้ตอย่ามาแบบ
สลึงไง
มึงนี่มันแก่นเด็กเนาะ
เอาลอง
พอ พักไม่ต้องแล้ว
เอาแล้ว แล้วสรุป
ไม่ให้
ปู่พี่ก็ไม่เอาหรอกหาเรื่อง
โน้ตปวดท้องรำคาญว่ะ
หาเรื่องหิวลาบลาบเลือดไง
มึงกินซกเล็กเหรอ
<laughs> โอเคทุกคนนะครับนี่คือบีจริงๆนะที่แบบว่า
ไม่ใช่
เขาคืออย่างนี้เลยนะทุกคนจะบอกให้เป็นเมนก็ได้นะครับแต่ต้องเอาผ้ามาลอง <laughs> โอเคฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนไปละ